ครอบครัวหนึ่งมีสมาชิกทั้งหมด5 คน มีลุงแช่มกำลังถางหญ้าอยู่ป้ามี กำลังกวาดใบไม้ มีพี่สาวคนโตชื่อใบมอน
มีพี่สาวคนรองชื่อใบเตย
มีน้องคนสุดท้องชื่อใบตอง
เราไปเก็บผักกันเลยจ้า จ้า ไปเร็วๆนะจ๊ะก่อนที่ตลาดจะวาย ผักบุ้งเต็มเลย ระวังนะจ๊ะ
เก็บกันเสร็จหรือยังจ๊ะ
เดี๋ยวสิจ๊ะพี่ผักบุ้งเยอะแยะเลยวันนี้ เสร็จแล้วจ้า
ไปกันเถอะ ยายจ๋า ป้าจ๋า ตาลุงจ๋า
นี่เลยเดี๋ยวหลานได้มาแล้วจ้า
โอ้ย
โอ้หลานมาเก็บมามากนะเนี่ย
ป้าที่ภูมิใจกับตัวหลานและหลานทุกคนเลย
เอา หลานไปขายไป
โอ้
ขอให้ได้เงินเยอะๆนะหลานขอบคุณจ้าตา
เก่งมากเลยหลาน หลาน ของป้า
ขอบคุณจ้าลูก ป้าสงสัยคิดถึงตามากไปหน่อย
รีบไปเถอะเดี๋ยวตลาดจะวายกลับมาแล้วนะเดี๋ยว
จ้าป้า เออ
ป้าเป็นห่วง ผักจ้าผักจ้ากำละ5 บาท10 บาท ผัก5 บาท10 บาทจ้า
ผักบุ้งนะจ๊ะ
เอากำหนึ่งจ้ะ อย่าแย่งกันพูดนะผักบุ้งผักสะเดานะจ๊ะ
นี่จ้า เอา10 บาทจ้า10 บาทนี่จ้า เดี๋ยวเอาเงินทอนให้นะจ๊ะ จ้า นี่จ้าเงินทอน
เอา20 บาทจ้ะ
20 บาทละจ้านี่จ้า
จ้า
ขอบคุณมากเลย
ได้ตังค์มาเยอะเลยจ้า
นี่จ้า
ได้ตังค์มาเยอะเลยจ้า
อุ้ยหลาน เก่งมากเลยหลานป้าเนี่ยภูมิใจในตัวหลานทั้ง3
ร้านเล็กมาก
คนเลยหากินได้ดีมากอยู่เรื่อยเลยสงสัยคิดถึงคุณยายมากเกินไป
พี่ใบหมอนชอบพูดผิด นั่นสิ
งั้นเดี๋ยวหนูทั้งสามขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ไปแล้วจ้า
ไปก่อนนะจ๊ะ
จ้าเร็วๆนะ
จ้า
จ้าจ้าตัวละ20จ้า
กำไรค่ะกำไรค่ะเดี๋ยวเลือกก่อนนะจ๊ะ
เสื้อผ้าค่ะขอบแต่นี้แล้วกัน
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ขอบคุณค่ะ
เอาตัวนี้ก็แล้วกันจ้ะนี่จ้ะ
งั้นขอบคุณแม่ค้ามากนะจ๊ะแหมถูกทั้งนั้นเลยแล้วก็ลายสวยๆด้วย
นั่นสิ
ไปก่อนนะจ๊ะแม่ค้า
จ้าบ๊ายบายจ้า
แล้วมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
พวกหลานๆถึงไปนานจังเลย ยายเป็นห่วงนะนี่น่ะ
มาแล้วจ้า
ยาย มาแล้วจ้า
ป้าจ๋า
ป้าจ๋า
ป้าจ๋าตาจ๋า
กับข้าวมาแล้วจ้า
มากันแล้วเหรอ หลาน
นี่จ้า
ป้าเป็นห่วงเป็นห่วงวันนี้สงสัยทุกคนจะคิดถึงตากับยายมากเลยนะเนี่ย
จะมาทานข้าวกันเถอะจ้า
ขยับไปบ้างสิจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าว มากินกันเร็ว
นี่จ้า นี่จ้า อร่อยไหมจ้าจ้าอร่อยไหมจ้าลุง อร่อยไหมจ้าป้า
อร่อยมากเลยหลาน
เนี่ย พวกหนูทำเองนะจ๊ะ
หัวพวกหลานๆนี่เก่งกันทุกคนเลยนะสมกับเป็นหลาน ป้าจริงๆเดี๋ยวป้าคะนั่งอยู่ตรงนี้สักแป๊บนะคะอย่าเพิ่งเข้านอนจ้า หลานไปไหนมานี่เอาแม่ไปน้ำจ้ะ ใบเตยซื้อผ้าถุงมาให้ยายจ้ะ
ใบตองก็เหมือนกันจ้ะ
ขอบใจมากๆเลยหลาน
คุณลุงไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะเพราะว่าใบหม่อนเนี่ยซื้อกางเกงมาให้คุณลุงใหม่จ้า นี่จ้า นี่จ้ารับไว้นะจ๊ะ
ขอบใจหลานๆทุกคนมากเลยนะจ๊ะที่ซื้อมาให้ป้าในวันนี้ป้าเป็นรู้สึก ดีใจมาก
จ้าป้า
ใบเตยรักป้ากับลุงจ้ะ
เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะจ๊ะ
หลาน